สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ อ่า วันนี้นะโฟนมีเพื่อนหนึ่งคน ให้พี่เขาแนะนำตัวกันเลยดีกว่า อ๋อ เราอยู่กันที่ประเทศอเมริกานะคะ ชื่อพี่อะไรเอ่ย
ค่ะชื่อพี่สุบินค่ะ
ชื่อพี่สุบินนะคะ
อืม
วันนี้เนี่ยเป็นวิดีโอเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ล้วงลึกไม่ชอนไชพี่เขา
<laughs> พวกนึกเดี๋ยวเจอ
เออเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ
<laughs>
แล้วจะถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษกันเล็กๆน้อยๆนะคะ พี่สุบินอยู่ที่อเมริกานี่กี่ปีแล้ว
พูดภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย
พูดภาษาไทยก่อนค่ะ
อ่าสิบแปดปีค่ะสิบแปดปี
สิบแปดปี อ่า สิบแปดปี พี่ทำงานไหม
ทำทำพาร์ทไทม์อาทิตย์ละอาทิตย์ละสองวัน
ทำพาร์ทไทม์ อาทิตย์ละสองวันก็ที่เหลือก็ส่วนใหญ่เป็นแม่บ้านเนอะมาถามกันเรื่องภาษาอังกฤษพี่สุบิน
จ่าย
ตอนก่อนพี่จะมาอยู่อเมริกาก็สิบแปดปีก็ถอยหลังไปนะ
อืมฮึ
ภาษาอังกฤษพี่เป็นไง
อืม ไม่ค่อยกระดิกเท่าไหร่เนาะ
อืม
ไอ้ที่ว่าเคยงูงูปลาปลาพอมาอยู่อเมริกาเขาจริงๆนี่เลื้อยไม่ออกเลย <laughs> ไม่กระดิกเลย
<laughs> ไม่มีหางเลยหางหาย
เออใช่เออ
แล้วแล้วพี่ได้เรียนอะไรไหมคะ เรียน
ก่อนที่พี่จะมานี่พี่เรียนสี่สิบชั่วโมงกับมา British teacher นะ
British
อ่าฮะ British คนอังกฤษกับแอเขามาได้เมียไทยนะเขามาได้เมียไทยเออเขาบอกเขาว่า
อ๋อเรียนเรียนที่ไหนคะ ที่นี่หรือว่าเรียนที่ไทย
ที่แถวแถวรังสิตที่ไทยสี่สิบชั่วโมง
อ๋อ เรียนที่ไทยอะค่ะ
ไอการเรียนนี่บอกเขาไปเลยนะบอกบอกครู หนูไม่ต้องการอ่าไม่ต้องการหนังสือ เอากันว่า everyday conversation เนี่ยครู talk ครูคุยอะไรกับคนที่บ้านมั่งคือคือตื่นกันขึ้นมานี่อะไรแล้วที่คุยกันเอาเอาธรรมดาธรรมดาไม่ต้องมา
อ่า
grammar ไม่ต้องมาอะไร
ค่ะ
เพราะเรามีเวลาแค่สี่สิบชั่วโมงเขาก็บอกว่า
เออตอนนั้นเดี๋ยวนะ ตอนที่พี่ไปเรียนเนี่ย ระยะเวลาก่อนที่พี่จะเรียนแล้วก็มาเนี่ยห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันก่อนที่พี่จะบินมาอเมริกาเนี่ย
อื มสองสามเดือน
อ๋อ สองสามเดือนเอง
แค่นั้นเองอือฮึ
โอ้อันนี้แบบว่าเรียนเรียนหลักสูตรเร่งรัด
เยอะ <laughs> ก็ถึงได้บอกไงพอมาถึงที่นี่เลื้อยไม่ออก
เออ อ่ะ เรียนเรียนอย่างนั้นแล้ว
เฮีย
แล้วพอพี่มาถึงนี่อ่ะ แล้วพี่ได้เรียนอะไรในในอเมริกาไหมคะ
ไม่เลย
ไม่ได้เรียนอะไรเพิ่มเติม
ไม่เลยอือฮึ
ไอเองที่บ้านเลย
ไม่เลยก็ก็คุยกับสามีคุยรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งดูข่าวรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งก็มันเหมือนกับเรียนไปวันละนิดวันละหน่อย
กดดันไหมกดดัน
โอ้แน่นอนกดดัน
แล้วทำไงอ่ะ
ทำไง
ให้มันหายกดดันทำไง
ทำไงหายกดดัน
คือคือคืออารมณ์ตอนนั้นน่ะแรกๆมาแบบ เราเข้าใจนะว่าตอนมาคือเราไม่เคยมีไง
อืม
เราก็ถ้ามันไม่ได้เราก็จะสนุกไม่เป็นไรพูดใหม่หาได้ส่วนใหญ่ที่โอ๊ตรู้เนี่ย ผู้หญิงไทยมาแล้วเขาจะมีความกดดันว่าเฮ้ยฉันก็ว่าภาษาอังกฤษฉันดีแล้วนะทำไมคุยกับคนไม่รู้เรื่องแล้วมันเกิดแบบเฮ้ยภาษาอังกฤษฉันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมจะว่ากดดันนี่กดดันมากนะ
แล้วทำไงเออ เออ
ไม่ว่าจะซื้อของไปกินข้าวร้านอาหารอ่านเมนูอ่านออกแต่บางทีเราไม่รู้จักไงว่าไอ้ศัพท์คำเนี้ย <laughs> เรารู้จักในภาษาไทยแต่พอมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วไอ้อันเนี้ยมันคืออะไร บางทีไอ้ไอ้ความที่สามีเขาก็ ให้เกียรติมั้งแล้วก็เขาคิดว่าเราคงช่วยเหลือตัวเองได้บางทีเขาก็ไม่แนะนำอะไรนะเอออันนี้อันนี้อย่างนี้นะต้องการอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม
อืม
เราก็ต้องพยายามด้วยตัวเองทำอึดอัดไหมอึดอัดพอสมควร
อืม
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้มันเราไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง มันไม่ใช่ภาษาของเรามันไม่ร้อยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ
แต่มันกระดิกขึ้นใช่ไหม
ใช่มันก็มันก็จะเริ่มว่ายออกนิดนึง
มันกระดิก
<laughs> แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่า พูดอะไรรู้ทุกคำอะไรประมาณนั้น แล้ว
อืม
เมื่อสักสองปีที่ผ่านมานี่ แฟนพี่เขาอ่า had heart operation
อ๋อผ่าหัวใจผ่าตัดหัวใจ
เออ ตรงนั้นนะ ไปไม่เป็นเลยเพราะภาษาหมอเราไม่ได้ใช้ทุกวัน
ใช่
คือขนาดขนาดว่าต้องใช้ไอ้เครื่องอัดเสียงอะ ซ่อนเขาไว้ในเสื้อ คือจริง ๆ แล้วพยายามไม่ให้หมอรู้เพราะเขาก็คงจะไม่ชอบนะที่เราทำอย่างนั้นเพราะเขากลัวว่าเกิดอะไรขึ้นนะเราจะ sue เขาทีหลังถูกปะล่ะแต่พี่ต้องต้องเอาติดไว้เลย
อ๋อ อ๋อ
และอีกอย่างสามีพี่เป็นคนไข้ พี่ต้องเป็นคนฟัง เป็นคนฟังหมอคือ
อ๋อ
เอามาฟังเองอีกต่างหากอะ
โอ้
คือลำบากนะ
เออ เอออันนั้นอันนั้นอันนั้นเข้าใจนะว่าก็มันก็เป็นนะถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะคำศัพท์ต่างๆเราจะไม่รู้เหมือนกับที่โบ๊ทฝึกกับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนเอาคำถามที่มันเป็นวิชาการมากๆที่มันเป็นเฉพาะเรื่องอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่สุบินเคยไปแบบว่าเหตุการณ์ที่แบบทำให้มันนอยมากเลยเรื่องภาษาอังกฤษตัวเองอ่ะเดี๋ยวลองเล่าสักเหตุการณ์มีไหม
โอ้มันเยอะอะ
ที่แบบเอาเอาสักอันหนึ่งที่แบบโหยฉันรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะฉันภาษาแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอายังไงดีอะ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้โหมันเยอะเลยอะมันเยอะขนาดนึกไม่ออกเลยเดี๋ยว
อันหนึ่งอันหนึ่ง เอาแบบเอาแบบนอยกลับมาแบบ
<laughs>
fail เลยอ่ะ
นอยกลับมา
แบบแบบแย่เลยแบบโอ้ยตายแล้วอ่ะฉันไม่กล้าคุยกับใครแล้วอ่ะ
โอ้โหทำไมมึนเลยอะโอ๊ตจริงๆแล้วพี่มีเยอะมากเลยแต่เอาเข้าจริงมึนมึนจนนึกไม่ออกว่าจะเอาอะไรขึ้นมาเล่าให้ฟังดิ
อ่ะเร็วๆนี้มีไหม
เร็วๆนี้เหรอภาษาอังกฤษที่เป็นประเภทว่าเราพูดไปคำหนึ่งคนตีความหมายไปอีกทางหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
มีความรู้สึกเออ เฮ้ยฉันก็ว่าฉันพูดชัดนะเดี๋ยว
แต่เขาไม่เข้าใจ
เขาไม่เข้าใจ
อืม และและในงานพี่อ่ะโอ๊ตโอ๊ตรู้พี่ทำอยู่ร้านตัดเสื้อใช่ป่ะ
อืม อืม
พี่ต้องแบบคุยภาษาอังกฤษกับลูกค้าอะไรอย่างงี้บ้างไหม
คุยสิ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่พี่เป็นฝรั่งเลยแล้ว
ฝรั่งทั้งนั้นเลย ไม่มีเอเชียอยู่บ้างน้อยมาก
มีเออแล้วเขามีมีปัญหาเรื่องเขาไม่เข้าใจพี่อ่ะ
มี
กี่เปอร์เซ็นต์
มี มี
ลองลองโดยเฉลี่ย
ประมาณสัก อ่าปกติแล้วเนี่ยไอไอไองานที่พี่ทำเนี่ยมันเป็นคือถ้าลูกค้าลองเสื้ออยู่เนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วว่า มันเป็นยังไงคือมันมันมีคำศัพท์ไม่มากสำหรับงานประเภทนั้นมันมีคำศัพท์ไม่มากคือ
เออ
too big too small too short too long อะไรประมาณนี้คือสื่อสารนี่จะง่ายนิดนึงเพราะมันไม่ต้องเอาศัพท์การแพทย์หรือศัพท์อะไรเข้ามาพูดประมาณนั้น
เออ เออ
แต่บางทีเขาก็มีเหมือนกันนะเป็นประเภทว่า พี่พูดอะไรไปแล้วเนี่ยเขาจะ ไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจถูกหรือเปล่าเขาก็ถามอีก
เออ เออ
อันนั้นอันนั้นจะไม่
แต่โอ๊ตว่านะคิดว่า คนที่เขาไม่เข้าใจอ่ะเขาไม่ซีเรียสเขาก็แค่ถามว่าเอออยู่พูดใหม่แต่ว่าตัวเองอ่ะซีเรียสเองใช่ไหมเออตัวเองเสีย self เองโอ๊ตอยากให้พี่ลองแนะนำจากประสบการณ์ที่พี่แบบเออมันเคยมีแหละเสีย
เออใช่เสีย self เออเสีย self
self แล้วก็คิดว่าเขาจะไม่เข้าใจแล้วเขาจะต้องรู้สึกไม่ดีกับเราแต่จริงๆแล้วอะโอ๊ตว่ามันเป็นที่ตัวเรามากกว่าพี่ลองแนะนำถ้าเกิดเป็นคนที่เขา ฝึกฝึกอยู่หรือคนที่เขามามาอเมริกาใหม่ๆอ่ะที่ประเทศต้องใช้ภาษาอังกฤษอ่ะทำไงดีให้กำลังใจหน่อยจากประสบการณ์ตัวเองเนี่ยเพราะเพราะตัวเองเพราะตัวเองก็ยังแก้ปัญหาแก้ปัญหาเสีย
อืม ให้กำลังใจหน่อย <laughs> ยังยาก
self ไม่ได้ใช่ป่ะ
ไปไปแบบมุ่นๆไปอย่างนั้นอ่ะเออ
เออ ทำไงดีเนี่ยอยู่มาสิบแปดปีแล้วเอาตัวรอด
คือ เอออันน่ะโอ้โห มันเอาความสิบแปดปี
เอา เออเออเอาตัวรอดยังไงอะเอาตัวรอดยังไง
ดำน้ำ ดำน้ำหนึ่งเลยคือพยายามคิดว่ามันไม่ใช่ภาษาของเรา เราต้องพยายามฝึกฝนเอง อย่างไอ้บางคำยังไงวะ <laughs> บางทีบางทีมันแนะนำยากนะตรงเนี้ย คือมีความรู้สึกว่า
เออ
ถ้าเราพูดไม่เข้าใจ อย่ารู้สึกว่าเฮ้ยเรามันพูดไม่รู้เรื่องเราไม่ดีอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ คืออย่างอย่างเช่น อย่างสมมติว่าเราพูด บางทีเนี่ยภาษาอังกฤษในหนึ่งคำเนี่ย เราใช้ได้หลายความหมายถูกป่ะ
ใช่ใช่
คือคือไอ้ความหมายเดียวกันแต่อีกลูกค้านึงเขาเข้าใจในอีกคำมากกว่า เราใช้ในอีกคำหนึ่งมากกว่า
เราไม่มั่นใจว่าไอ้คำที่เราหยิบมาเนี่ย
เออ
มันจะใช่ในกรณีนั้นไหมเอออันนี้
ใช่แต่จริงๆแล้วมันก็หมายความอย่างนั้นแหละ มันทำให้เรารู้สึกมัน
ใช่ จะเป็นอยู่ในกลุ่มของที่โบ๊ทแนะนำก็มีหลายครั้งเหมือนกันคือภาษาไทยเนี่ยเราเอามาแปลความหมายตรงกับภาษาอังกฤษเป๊ะไม่ได้
ประมาณนั้นอืมฮึ
แต่ว่ามันก็มีอีกในกรณีที่คำภาษาอังกฤษเนี่ยคำหนึ่งอ่ะมันแปลได้หลายความหมายอีก เราก็ต้องค่อยๆฟังแล้วนึกดีๆอย่าลน
เออเนี่ยเนี่ยนะมีมีมีอยู่คำหนึ่งที่ง่าย ๆ เลยคือ ลูกค้าเวลาลูกค้าลองเสื้อเนี่ยเขาจะยืนใกล้กระจกไปนิดนึง พี่ก็เลยบอกว่าอ่า please you back up one step for me would you please back up one step for me เขาฟังไม่รู้เรื่องอะ ตอนนี้พี่มีความรู้สึก แล้วเราจะต้องใช้คำไหนที่มันจะเคลียร์มากไปกว่านี้ แล้วบางทีเราจะบอกลูกค้าว่า please turn your side to the mirror the side of your body to the mirror
อ่า
เขาก็ยังไม่เข้าใจว่าแต่นี่พี่ แล้วเราจะใช้คำไหนที่มันเคลียร์มากกว่านี้ล่ะ your side to the body turn your side to the body เอ้ย sorry turn your side to the mirror บางทีเราต้องจับตัว
To the mirror อื
ลูกค้า turn the side to and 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 แล้วเขาก็เสียอ๋อโอเคแหละที่มันเหมือนจะทำให้เราเสีย
ม เสีย self ตรงที่พอพูดไปแล้วลูกค้าไม่เข้าใจใช่ไหมแล้วเราแล้วเราก็เอ๊ะแล้วฉันจะพูดยังไงดีใช่ไหมเออ
เออตรงนั้น เออ ให้มันเคลียร์กว่านี้
ทีนี้ทุกคนพยายามที่ต้องว่าอย่าเสีย self นะถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจก็เหมือนที่สุบินบอกอะจับเลยถ้าจับได้คือถ้าจับได้
<laughs> ถ้าจับได้จับเลย
แต่ถ้าจับไม่ได้เนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะว่าเราต้อง ทำให้เขาดูอะว่าเราต้องการอะไรคุณมีโอกาสที่จะศึกษาค้นคว้าหาประโยคที่มันถูกต้องก็จะดีขึ้นนะคะ
อืมใช่ใช่
โอเคงั้นก็วันนี้ขอบคุณพี่สุบินที่มาเล่าให้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาอังกฤษแล้วก็ความนอยอยู่มาสิบแปดปีก็ยังนอยเหมือนเดิม
จ้า <laughs> ยังน้อย <laughs> น้อยยังไงน้อยอย่างนั้น
เออโอ
เออในอีกอย่างหนึ่งอันนี้ขำๆพี่กับแฟนเนี่ยนะดูหนังเนี่ยนะเขาจะเปิดซับไตเติลแต่เป็นซับอังกฤษนะคะซับอังกฤษซับไตเติลบางทีเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือมีมีแคปชั่น
อ่าใช่ เราจะต้องทั้งดูแล้วก็ทั้ง
อ่า
read จนเดี๋ยวนี้สามีดูหนัง without subtitle ไม่ได้ กลายเป็นว่ามาเป็นเหมือนเราละ
อ๋อ
เออเหี้ยแต่จริงๆแล้วดูดูอะไรซับไตเติลเนี่ยเราได้อ่านได้แล้วมันก็ช่วยเหมือนกันนะช่วยช่วยว่าไอ้ภาษาจริงๆภาษาที่ใช้จริงๆเนี่ยกับ
อืม
grammar เนี่ยมันต่างกันจริงๆแล้วไม่ต้องใช้ grammar เป๊ะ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  ภาษาพูดประจำวันเนี่ยบางทีมันอย่างที่เราเรียนมาจากเมืองไทยบางทีมันใช้ไม่ได้
อืม
ใช้ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเวลาเขาพูดกันเขาพูดบางทีเขา short เขาพูดแบบสั้นๆแต่เรานี่ต้องเรียงประโยคประธานกริยากรรมอะไรประมาณนั้น
อืม อืมพี่โอ๊ตเป็นแม่บ้านอ่ะพวกก็จะรู้แค่การสื่อสารทั่วๆไปแต่ใครที่เรียนหรือทำงานในกิจการอะไรอ่ะก็แนะนำว่าควรที่จะรู้ในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองทำนั้นๆให้มากขึ้นก็เหมือนอย่างพี่สุบินพี่สุบินก็ต้องรู้เรื่องเขาก็ต้องมีการพัฒนาใช่ไหมพี่ก็ต้อง
ใช่
พี่พี่สื่อสารกับลูกค้าไม่รู้เรื่องพี่ก็ต้องบอกเอ้ยเดี๋ยวคราวหน้า
อ่าฮะ
ฉันต้องไปหาแล้วว่ามันต้องพูดว่าอะไรถูกไหม
อืมอืมใช่
อันนี้มันก็เป็นการที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์จริงอะนะ
อืมฮึแต่บางทีแต่บางทีลูกค้าเนี่ยบางบางบางลูกค้านี่จะง่ายมากเลยนะ
ก็ใจเย็นๆ
เขาบอก you know what you're doing you are an expert I trust you so I can do whatever I want
เอออย่างนี้ลูกค้าเขาก็บอกเขามั่นใจเราเขาบอก
yeah อ่าฮะ
เขาบอกเธอรู้เธอรู้กว่าฉันเพราะว่าเธอเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นฉันเชื่อใจเธอให้ทำอะไรฉันก็จะทำตามเธอนะคะ
อืม อืม เนี่ย
โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวเราก็เท่านี้ละกันเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องรีบกลับบ้านเขาเหมือนกันนะ
<laughs>
ว่าขอบคุณพี่สุบินมากนะคะวันนี้ที่มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะไปแหละบ๊ายบายสวัสดีทุกคน
จ้า จ้ายินดี ยินดีจ้า บายสวัสดีค่ะ
อ่ะมาถึง ชาวกล้องยัง อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีด้วยกันสิ
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่
ลบไปเลย
รอบรอบใหม่เดี๋ยวว่าไม่ตัดเอาหนึ่ง
ลบไปเลย สวัสดีกันไม่ใช่สวัสดีกล้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนึ่งสองสาม